สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษาเป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนค่ะ Positive in Positive way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะ ควีนกับน้องกรกรูก็จะชวนทุกคนค่ะ มาทำ Pick a Card กันนะคะ ขอเอาใจทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้เรามากันในหัวข้อที่ว่า
I look around me, everything is all the same.
ในตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เรามา check up energy ของคนของคุณกันนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาคิดถึงคุณไหม เขาชอบคุณหรือเปล่านะคะ หรือว่ามันเป็นยังไงนะอ่ะถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อยากบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading เพราะงั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน การขอคำปรึกษาการโค้ช การเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ โอเค วันนี้ค่ะเรามีไพ่อยู่ทั้งหมด สาม กองให้กับทุกคนเลือกนะคะ ซึ่งควีนก็จะให้เลือกรูปภาพใช่ไหมกรกรูอ่าก็จะมีรูปภาพรูปแรกนะคะ จะเป็นดอกไม้นะคะที่มีพื้นหลังเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็กองที่สองนะคะจะเป็นพื้นหลังสีส้มค่ะ ดูออกแนวทะเลทะเลกลุ่มหนึ่งนะคะ และกองสุดท้ายนะคะจะเป็นอาหารค่ะ ก็จะเป็นสีเหลืองนะคะนะรักกองไหนชอบกองไหนนะคะ เลือกได้เลยค่ะควีนเชื่อว่ามีเพื่อนๆที่น่ารัก ได้ทำ time stamp ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ I do appreciate a lot ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ควีนกับน้องโครกูที่น่ารักที่สุดในกาแล็กซี่ด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็จะมีไพ่อยู่ค่ะ ซึ่งไพ่เนี่ยควีนลืมถ่ายภาพไว้ฉะนั้นควีนก็จะใช้วิธีการเอามาตัดแปะนะคะ ว่าไพ่ที่ได้รับเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะ so if you are ready let's get started ค่ะ
I've been having mental breaks along with breakdowns ever since that Day that you went and told me how it's just another game. How are you so cynical? I didn't know that you were just like them. When I look around me, everything is all the same. I won't ever let this go. Wait until the final show, where I'm shedding all my clothes. Come and see me head to toe. Haven't been awake this long, but I'd rather just be gone. I'll need another wake up call, or something that'll keep me moving on.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ใครก็ตามที่เลือกสีเขียวนะคะ จะเป็นดอกไม้เนาะนี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่าว่าอะไรก็คือมื้อหัวข้อของเราวันนี้นะคะ ก็คือเขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่ในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ มาดูกันนะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณคะน่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ จะรักกันชอบกันหรือเปล่านะ หรือว่าตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนใจไปแล้วนะอ่ะไม่เป็นไรค่ะ มาลุ้นกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูกันค่ะ ขอ quick mention นิดนึงนะคะ ถ้าหากว่าใครอยากเช็คเรื่องส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ถ้าหากว่าคุณอยากจะลองเงียบหายไป คุณมาลองปรึกษาควีนนะคะ มาถามไพ่มาดูกับน้องกระครูนะคะวันนี้น้องกระครูเป็นคนเปิดไพ่เองนะ ดูสิมีสองคนนะคะ ขยับได้ด้วยนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ยินดีมากที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการนะคะ มาถ้างั้นเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้นะคะก็จะมีไพ่อยู่ทั้งหมด สี่ ใบอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ โดยในใบแรกที่คุณได้รับเลยค่ะก็คือ Knight of Swords นะคะ Ten of Chalices ค่ะ The Sun แล้วก็ The Empress นะคะ บอกเลยค่ะว่าทั้งหัวใจของเขามีแต่คุณแค่คนเดียวจริงๆค่ะ ณ ตอนนี้นะคะควีนเห็นว่าการสื่อสารเนี่ยกำลังจะเข้ามา หมายถึงคุณและเขาเนี่ยน่าจะมี conversation กันในเร็ววันนี้นะคะ ถ้าณตอนนี้เนี่ยมันเงียบหายไปอยู่มีโอกาสสูงมากๆเลย ที่จะมีบทสนทนาร่วมกันนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่เขาจะเข้าหาคุณค่ะ เป็นไปได้นะคะว่าบางคนในที่นี้นะคะ อาจจะเดทอยู่กับคนที่ ทำงานเหมือนกับเป็นแนวแบบว่าตำรวจนักบินนะคะ หรือว่า ทำอาชีพที่อยู่ในเครื่องแบบอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นตำรวจหรือทหารเนี่ยก็อาจจะเป็นยศแบบนายร้อยนะคะ เรียนจบจปรเรียนจบเตรียมทหารบลาบลาบลาหรือคุณกำลังเดทอยู่กับคนที่เรียนเตรียมทหารอยู่นะคะ บางคนยังเด็กอยู่นะอ่ะก็เป็นประมาณนี้นะคะ นั่นคือสิ่งที่ควีนรู้สึกได้ค่ะควีนรู้สึกเลยค่ะว่าเขาคิดถึงคุณตลอดเวลานะคะ มีคุณอยู่ในใจแล้วเขาก็มีความสุขมากๆนะคะ เวลาที่คิดถึงคุณนะคะ เขารู้สึกเลยค่ะว่าคุณน่ะเปรียบเสมือนบ้านของเขานะคะ คุณทำให้เขายิ้มได้ คุณทำให้เขามีความสุขนะคะ และทุกๆครั้งที่ได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะ ทุกๆครั้งที่ได้ spend time ร่วมกันค่ะ ช่างมีความสุขมากๆเลยนะคะ เปี่ยมไปด้วยความสุขที่มันเอ่อล้นอยู่ในใจอะไรเงี้ยนะ เออมันมีแต่คำว่าแบบ happy มีความสุข คุณคือบ้านของเขาอย่างแท้จริงนะคะ ไม่มีวันไหนเลยที่เขาไม่คิดถึงคุณค่ะควีนรู้สึกว่าถึงเขาอาจจะดูเหมือนเจ้าชู้หลั่นล้านะคะ หรืออาจจะดูเหมือนว่ามีเสน่ห์มีสาวๆหนุ่มๆหลายคนเข้าหาเขา แต่เขาอะค่ะ ก็ชอบคุณแล้วก็ชื่นชอบคุณแค่คนเดียวจริงๆนะ คุณคือที่หนึ่งในหัวใจของเขาเลยนะคะจริงๆ คุณคือที่หนึ่งในหัวใจของเขา เพราะว่าเขารู้สึกเลยว่าคุณเนี่ยเหมาะสมกับเขาและเหนือสิ่งอื่นใดนั้น เขารู้สึกถึงแรงเชื่อมโยง ความเชื่อมโยงบางอย่างระหว่างคุณและเขาที่ผูกพันกันนะคะ แล้วก็เชื่อมโยงเข้าหากันนะคะควีนรู้สึกว่าคนของคุณนะคะ ในเร็ววันนี้เนี่ยเขาน่าจะติดต่อมาหาคุณ แล้วก็น่าจะทักหาคุณนะคะ เพราะว่าเขาคิดถึงคุณมากๆเลยค่ะ เขาชอบคุณจริงๆนะคะ และเขาก็ in love กับคุณค่ะควีนรู้สึกว่าเขาเนี่ยได้คุณเป็นแม่ของลูกนะ คุณดูตรงสเปคเขาสุดๆเลยนะคะ จริงๆนะนี่พูดจริงๆเขาดูแบบชอบคุณมาก มีแต่คำว่าแบบคลั่งรักเต็มไปหมดอะไรเงี้ย คือเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ perfect มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคนอย่างคุณจะมาชอบเขา แล้วเขาก็ appreciate กับการที่คุณชอบเขามากๆด้วยเหมือนกันนะคะ มันทำให้โลกของเขาเนี่ยสดใสมากขึ้น และคุณก็เป็นแรงผลักดัน เป็นแรงบันดาลใจนะคะ เป็นคนที่ทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยรู้แบบพัฒนาขึ้นอะไรเงี้ย เหมือนเขาจะต้องเป็น better person for you อะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยในมุมของเขานะคะ เพราะงั้นถ้าถามว่าณตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ ก็มองว่าความรู้สึกเขานอกจากจะชอบคุณคลั่งรักคุณแล้วเนี่ย มันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวัน และเดี๋ยวเขาก็จะติดต่อมาหาคุณ เขาก็จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดีขึ้น มันปังปุริเย่มากขึ้นนะคะ และที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยควีนเห็นว่าทั้งคุณและเขาต้องได้เป็นแฟนกันแน่นอนนะคะ เมื่อไหร่ไม่รู้แต่ว่ามันต้องได้ชัวร์ๆเพราะว่าเขาอะคลั่งรักคุณมาก แล้วก็เทิดทูนบูชาคุณมากเลยนะคะ คือคุณคือแบบที่หนึ่งในใจเขาจริงๆนะ ไม่มีใครที่สามารถที่จะแทนที่นั่งในหัวใจของเขาได้เท่าคุณอีกแล้ว มีแต่คุณนะที่นั่งอยู่ในหัวใจเขาแค่คนเดียวนั่นเองนะคะ หากว่าคุณอยากรู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่นะคะ แบบที่เป็นของคุณจริงๆเนี่ย หลังไมค์มาปรึกษามาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้ May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day have a great day ค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ See you all in the next clip video ค่ะ Bye สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่สองนะคะ ใครก็ตามที่เลือกภาพที่สองนะคะ คือสีส้มเนาะดูออกแนวแบบ Summer Times นิดนึงนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่าว่าอะไรก็คือมื้อหัวข้อของเราวันนี้นะคะ ก็คือเขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่ในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ มาดูกันนะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณคะน่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ จะรักกันชอบกันหรือเปล่านะ หรือว่าตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนใจไปแล้วนะอ่ะไม่เป็นไรค่ะ มาลุ้นกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูกันค่ะ ขอ quick mention นิดนึงนะคะ ถ้าหากว่าใครอยากเช็คเรื่องส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ถ้าหากว่าคุณอยากจะลองเงียบหายไป คุณมาลองปรึกษาควีนนะคะ มาถามไพ่มาดูกับน้องกระครูนะคะวันนี้น้องกระครูเป็นคนเปิดไพ่เองนะ ดูสิมีสองคนนะคะ ขยับได้ด้วยนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ยินดีมากที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการนะคะ มาถ้างั้นเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้นะคะก็จะมีไพ่อยู่ทั้งหมด สี่ ใบอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ในใบแรกที่คุณได้รับเลยนะคะก็คือ five of Wands นะคะ The Star แล้วก็ The Death แล้ว The last one เลยนะคะ ก็คือ Ten of Coins นะคะ ต้องบอกแบบนี้เลยนะคะว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ช่างน่าปวดหัว แล้วก็ช่างน่าสับสนเหลือเกินค่ะ ณ ตอนนี้นะคะ คุณก็รู้สึกสับสนในพฤติกรรมและท่าทางของเขา คุณเองก็ไม่เข้าใจว่าเขารู้สึกไงกับคุณกันแน่นะคะ วินาทีนึงเดี๋ยวดี อีกวินาทีนึงเดี๋ยวร้ายแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยควีนเห็นว่าความสัมพันธ์มันมีในลักษณะของแบบการมามาหายหายนะคะ การแบบไม่ได้คุยกันหรือเงียบหายไปหรือบางคนในที่นี้ค่ะ อาจจะเดทอยู่กับคนคุยเก่าแฟนเก่าอะไรเก่าๆนะคะ สิ่งเก่าๆอะไรเงี้ยนะคะ คุณกำลังนึกถึงเขาอยู่หรือณตอนนี้เขาเป็นคนเก่าของคุณนะคะ และนอกจากนี้ค่ะสิ่งที่ควีนรู้สึกได้นะคะ บางคนในที่นี้อาจจะเดทอยู่กับคนที่ผ่านการแต่งงานมาก่อนนะคะ หรือว่าเป็นม่ายนะคะ พ่อม่ายแม่ม่ายหรือคุณอาจจะเป็นแบบเพิ่งเลิกกับแฟนมา หรือว่าเพิ่งหย่าร้างมาอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเป็น feeling ประมาณนี้ในสิ่งที่ควีนรู้สึกได้ค่ะควีนรู้สึกว่าคุณมีอิทธิพลต่อหัวใจของเขาค่อนข้างมากเลยนะคะ และเขาไม่เคย expect เลยว่าจะมีอิทธิพลได้มากขนาดนี้นะคะ เอาจริงๆเนี่ยคือเขาก็รู้สึกสับสนกับตัวเองด้วยเหมือนกันว่าความรู้สึกเนี้ยเรียกว่าอะไร ลึกๆในใจอ่ะเขารู้ว่าเขาอะค่ะ ก็อยากที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์ให้ไปในจุดที่เรียกว่าสร้างครอบครัวด้วยการ committed relationship ในอนาคต แต่ว่ามันเหมือนมันมีปมบางอย่างในอดีตนะคะ น่าจะเป็นเรื่องในใจของเขานะคะ ที่เขาเนี่ยยังไม่ได้สะสางนะคะ เช่นเขาเคยผิดหวังในเรื่องของความรักมาก่อน เขาเคยถูกทิ้งมาก่อน หรือว่าเขามีความคิดในเชิงลบในเรื่องของความรักอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้มันเป็นปมในใจที่อยู่ในใจของเขาอะไรเงี้ยค่ะ เออ แล้วมันก็เลยเป็นสิ่งที่ขัดขวางนะคะ ไม่ให้เขาเนี่ยได้ take action กับคุณสักทีหนึ่งทั้งที่จริงแล้วเนี่ย เขาควรจะ take action ได้ตั้งนานแล้วนะคะนะแต่เขาจริงๆค่ะ ควีนรู้สึกว่าเขากล้าๆกลัวๆในการ take action อยู่เหมือนกันนะ ใจหนึ่งเขาก็ดูอยากจะ take action ให้มากขึ้นนะคะ แต่อีกใจหนึ่งเนี่ยเขาก็กลัวว่าถ้า take action ไปแล้วเนี่ย แล้วความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ได้ดีอย่างที่เขาคิด หรือว่า take action ไปแล้วเนี่ยคุณไม่ได้ไม่ได้ชอบเหมือนอย่างที่เขาคิดว่าคุณชอบเขาอะไรเงี้ย เออ มันก็จะพังหรือเปล่า และควีนรู้สึกว่าเขาค่อนข้างเป็นคนที่วางฟอร์มมากๆนะคะ มีฟอร์มอยู่ในหัวเลยแบบ เออ ฉันจะต้องเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นะ อะไรเงี้ยนะคะ ฉันจะไม่เป็นฝ่าย take action ก่อนบ้าง อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือสิ่งที่เขาอาจจะเป็น แล้วบางคนในที่นี้อาจจะเดทอยู่กับคนที่ทำอาชีพเอ่อเกี่ยวกับการแพทย์โรงพยาบาลอะไรอย่างนี้นะคะ เภสัชเภสัชอะไรเงี้ย หรือว่าเซลล์ขายประกันนะคะ ก็มีความเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะนะ เนี่ยเท่าที่ดูจาก energy ตรงนี้นะคะ ก็บอกได้เลยค่ะว่าเขาอะรู้สึกดีกับคุณ และเขาก็มีความหวังว่าในความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันจะ work out แล้วก็นำไปสู่ committed relationship ได้ในอนาคต แต่เขาก็ไม่แน่ใจกับตัวเองเหมือนกันว่าเขาจะพร้อมสำหรับ relationship นี้จริงๆหรือเปล่า หรือเขาจะพร้อมสำหรับการดูแลคุณไหมอะไรเงี้ย แต่เขาก็มีความหวังว่า ถ้าได้คบกันแล้วมันก็จะดีนะ เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะคุณอ่ะตรงสเปคเขาและเขาอ่ะก็ชอบคุณ เรียกง่ายๆก็คือนาทีที่เขาได้เจอคุณนาทีที่เขาได้สบตาคุณนะคะเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยคนเนี้ยเหมือนเป็นคนที่ใช่ เหมือนเป็นคนที่เขาตามหามาโดยตลอด เพียงแต่ว่าบางทีเขาอาจจะไม่ได้เชื่อในเรื่องของ destiny อะไรอย่างเงี้ยมากนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาก็รู้สึกว่าเออเขา connect กับเราแบบแปลกๆนะ รู้สึกเชื่อมโยงถึงเรา รู้สึกสัมผัสถึงเราได้ แล้วก็รู้สึกว่าการได้คุยกับเราเนี่ยมันเป็นอะไรที่มัน มันมันผ่อนคลาย แต่เขาก็มีการย้อนแย้งในใจกับตัวเองอยู่อย่างต่อเนื่องไงว่า แล้วความรู้สึกเนี้ยมันเรียกว่าอะไร มันเรียกว่ารักจริงๆหรือเปล่า แล้วทำไมมันถึงเกิดขึ้น แล้วทำไมแบบมันต้องเป็นคุณอะไรเงี้ย มันก็มีแบบคำถามที่วนเวียนอยู่ในหัว เอ๊ะทำไม ทำไม ทำไม อะไรเงี้ยค่ะ แต่ในที่สุดแล้วอ่ะ ควีนเชื่อว่าเขาจะ zero love เหมือนเขาจะแบบ surrender แล้วก็ยอมรับว่า โอเค this is love จริงๆ และเขาจะต้อง take action หาคุณมากขึ้นนะ แล้วเมื่อไรก็ตามที่เขาเลิกสับสนในตัวเองค่ะ ควีนก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเขาอ่ะก็จะ take action มาหาคุณมากขึ้นนะคะ เข้าหาคุณแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ดีในแบบที่คุณแบบต้องการเลยอะไรเงี้ยค่ะ committed relationship เนี่ยมันรอคอยอยู่เพียงแต่ว่า มันต้องผ่าน process ที่เขาเลิกสับสนให้ได้ก่อน แต่ควีนเชื่อว่าเร็วๆเนี่ยเดี๋ยวเขาก็เลิกสับสนแล้วนะคะนะก็เป็นกำลังใจให้เขาเนี่ยเลิกสับสนสักทีนึงนะคะ เพราะถ้าเลิกสับสนได้เมื่อไหร่เนี่ยและกล้ายอมรับความรู้สึกของตัวเองได้เมื่อไหร่ ความสัมพันธ์เนี่ยมันก็จะ go with the flow แล้วมันก็จะปังปุริเย่สมอย่างที่คุณรอคอยนั่นเองนะคะหากว่าคุณอยากรู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่นะคะ แบบที่เป็นของคุณจริงๆเนี่ยหลังไมค์มาปรึกษามาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้ May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day have a great day ค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ See you all in the next คลิปวิดีโอค่ะ Bye. สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่สามนะคะ ใครก็ตามที่เลือกภาพใบนี้นะคะ เป็นสีเหลืองเนาะแนวสายกินหนึ่งกลุ่มค่ะ นี่คือการอ่านของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่าว่าอะไรก็คือมื้อหัวข้อของเราวันนี้นะคะ ก็คือเขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่ในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ มาดูกันนะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณคะน่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ จะรักกันชอบกันหรือเปล่านะ หรือว่าตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนใจไปแล้วนะอ่ะไม่เป็นไรค่ะ มาลุ้นกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูกันค่ะ ขอ quick mention นิดนึงนะคะ ถ้าหากว่าใครอยากเช็คเรื่องส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ถ้าหากว่าคุณอยากจะลองเงียบหายไป คุณมาลองปรึกษาควีนนะคะ มาถามไพ่มาดูกับน้องกระครูนะคะ วันนี้น้องกระครูเป็นคนเปิดไพ่เองนะ ดูสิมีสองคนนะคะ ขยับได้ด้วยนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ยินดีมากที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการนะคะ มาถ้างั้นเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้นะคะก็จะมีไพ่อยู่ทั้งหมด สี่ ใบอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ในไพ่ใบแรกที่ได้รับเลยนะคะคือ The Fool Two of Wands นะคะ Temperance แล้วก็ The Star นะคะควีนรู้สึกถึง energy ของคนที่เป็น Twin Flame Relationship นะคะค่อนข้างโดดเด่นหรืออาจจะเป็น Soulmate กันนะคะคือสิ่งที่ควีนรู้สึกได้นะคะและนอกจากนี้ค่ะสิ่งที่ควีนรู้สึกได้อีกนะคะก็คือคนที่กำลังเดทอยู่กับชาวต่างชาติคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนนะคะหรือว่าคนที่เป็นแนวแบบสายฟงสายฝออะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากได้แฟนฝรั่งนะคะหรือบางคนเนี่ยก็อาจจะเดทอยู่กับชาวยุโรปอยู่แล้วบางคนเนี่ยอยู่กับชาวเอเชียเนาะพวกแบบจีนสิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเกาหลีญี่ปุ่นอะไรคือสิ่งที่ค่อนข้างโดดเด่นนะคะควีนรู้สึกว่า บางคนอาจจะเจอกันผ่านการไปเที่ยวบางคนอาจจะเจอกันผ่านแบบ แชท dating อะไรอย่างเงี้ยค่ะโซเชียลมีเดียใดๆก็ตามจาก energy ตรงนี้นะคะควีนรู้สึกว่าเขามีความหวังในเรื่องของความสัมพันธ์ตรงนี้ว่าเราจะได้เจอกันเราจะได้ spend time ร่วมกันและเราจะมีอนาคตร่วมกันค่ะควีนรู้สึกว่าณตอนนี้โอเคเขาอาจจะยังไม่ได้คิดว่าฉันจะต้องมีแฟนแล้วนะอะไรเงี้ยเขายัง happy enjoy กับชีวิตโสดของเขาที่เป็นอยู่นะการที่แบบหลั่นล้าไปเรื่อยๆหมายถึงว่า ดำเนินชีวิตไปโดยที่ไม่ต้องมีแบบการผูกมัด ว่าเฮ้ยเป็นแฟนกันแต่เขาก็รู้ว่าในอนาคตอะค่ะ ถ้าเขาจะมีแฟนเป็นใครสักคนนะคะคนคนนั้นเนี่ยมีแนวโน้มสูงมากที่จะเป็นคุณ เพราะว่าเขารู้สึกผูกพันกับคุณแล้วก็รู้สึกเชื่อมโยงกับคุณแล้วเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีความแบบอดทนมากๆเลยดู patient with him มากๆนะคะบางทีคุณก็ทนกับสิ่งที่เป็นนิสัยไม่ดีของเขาหรือทนกับการมามาหายหายของเขาเพราะว่าคนของคุณนะคะค่อนข้างเป็นคนอินดี้รักอิสระแล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาตามอะไรเงี้ยบางคนอาจจะเดทอยู่กับนักบินด้วยคุณเห็น energy ของนักบินคนที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางต่างประเทศอะไรเงี้ยนะคะคือเขาอาจจะเป็นคนที่แบบเดินทางไปมาอะไรเงี้ยได้ค่อนข้างไวนะคะหรืออาจจะแบบเดินทางไปต่างประเทศบ่อยอะไรเงี้ย travel abroad อะไรเงี้ยค่ะคือสิ่งที่ควีนรู้สึกได้นะคะ จากพลังงานตรงนี้แหละก็ทำให้ควีนรู้สึกว่าคุณอะเป็นคนที่มีความอดทนกับเขามากๆนะคะและคุณก็ดูเข้าใจเขาและมีความพยายามปรับตัวเพื่อเขาซึ่งเขาก็รู้สึกว่าเขาโชคดีมากๆเลยที่ได้มาเจอคุณนะคะและการมีคุณอยู่ในชีวิตเนี่ยเปรียบเสมือนของขวัญที่ฟ้าประทานพรมาให้นะคะดวงดาวส่งมาให้จักรวาลส่งมาให้เขารู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันยังสามารถไปได้ไกลอยู่เพราะเขาก็ยังเห็นภาพอนาคตของคุณกับเขาอยู่ในอนาคตด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะแบบไปเที่ยวด้วยกันเพราะเขาคิดเรื่องของการไปเที่ยวกับคุณนะคะการพาคุณไปเปิดตัวหรือการพาคุณไปท่องเที่ยวทำอะไรที่มันแฮปปี้มีความสุขทำกิจกรรมบางอย่างร่วมกันหรือแม้กระทั่งแบบ การแบบสร้างธุรกิจร่วมกันอะไรเงี้ยก็คือสิ่งที่เขาคิดอยู่ในหัว คือเขาค่อนข้างเห็นภาพคุณอยู่ในนั้นค่ะ บางคนอาจจะเป็น partner หุ้นส่วนกันด้วย บางคนอาจจะ feel feel เหมือนแบบ partner หุ้นส่วนมากกว่า feel คนคุย หรือเริ่มจาก feel partner หุ้นส่วนก่อนที่จะพัฒนาเป็นคนคุยอะไรเงี้ยก็ได้ด้วยเหมือนกัน แต่ anyways นะคะเขามองเห็นคุณอยู่ในอนาคต และเขาก็รู้สึกว่าคุณมีความอดทนกับเขามากๆ และถ้าเกิดว่าเขาจะได้ใครสักคนเป็นแฟนเนี่ยก็ต้องเป็นคุณแล้วแหละ และเขาก็หวังว่าคุณจะอดทนกับเขาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้สู่ในจุดที่เขาเนี่ยพร้อมสำหรับ relationship ค่ะ ถามว่าเขารู้สึกดีกับคุณไหมเขารู้สึกดีกับคุณ และเขาก็รู้สึกว่าคุณให้อิสระกับเขามากๆนะคะ เขาก็ชอบคุณนะคะ เขาก็สนใจคุณและเขาก็อยากมีคุณอยู่ในชีวิตเพียงแต่ยังไม่พร้อมกับ serious relationship แหละ แต่ก็มีความหวังว่าปลายทางเนี่ยก็จะมีอนาคตร่วมกัน แล้วก็สามารถเป็นคนรักได้ในช่วงเวลาที่เขาพร้อมนั่นเองค่ะ ใช่ไหมโกกู ใช่แล้วนะคะ energy ดีมากเลยนะจากตรงนี้นะคะหากว่าคุณอยากรู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่นะคะ แบบที่เป็นของคุณจริงๆเนี่ย หลังไมค์มาปรึกษามาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้ May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day have a great day ค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ See you all in the next คลิปวิดีโอค่ะ Bye.